สวัสดีค่ะ บุบผาพารวยค่ะ มาแนะนำเสื้ออีกตัวหนึ่งค่ะ พอดีเดี๋ยวนี้บุภาไปที่ห้างนะ จะเห็นเสื้อแบบ วัยรุ่นนะคะ ประมาณว่าแขนจะถ่วงๆ คอกลม เอวลอยๆ เอวลอยๆนะคะ เป็นเสื้อเหมือนตัวใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งเด็กวัยรุ่นเขาชอบใส่นะ ทีนี้บุภาก็เอามาถักดู แล้วก็คือชายเสื้อเนี่ยไม่ยาวมาก ไว้ใส่กับกระโปรงกับกางเกงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คอเสื้อบุภาก็จะทำเป็นคอปาดค่ะ แขนตกนิดนึง คือต่อแขนมานิดนึง ก็ประมาณเหนือข้อศอกนิดนึงค่ะ ทีนี้ว่าด้วยลายถักลายสลับเนาะ สลับสี บุภาว่าออกมาก็สวยนะ เพอิญเสื้อตัวนี้บุภายังไม่ได้ใส่ อันนี้ถักด้วยไหมพรมเส้นเล็กนะคะ ด้วยไหมพรมเส้นเล็กเนาะแต่ออกมาสีสันก็สวยนะ บุภาว่าสวยนะ สวย เดี๋ยวไว้วันไหนที่ใส่กับ กางเกงใส่กับกระโปรง เดี๋ยวอาจจะมาให้ดูอีกทีหนึ่งค่ะ อันนี้ดูตัวเสื้อไปก่อนนะ เดี๋ยวเรามาดูตัวเสื้อกันค่ะ ไหมที่ใช้ถักนะคะ ไหมที่ใช้ถักบุภาใช้ไหมพรมเส้นเล็กนะคะ เส้นเล็ก อันนี้พอดีว่าจำยี่ห้อไม่ได้ละ <laughs> พอดีมันเป็นเศษไหมค่ะ อันนี้นะ แล้วก็ใช้เข็มถักก็จะเป็น เบอร์ 3 เบอร์ 4นะคะ เข็มถักใช้เบอร์ 3 เบอร์ 4เนาะ ใช้ถัก ทีนี้ถักเสื้อตัวนี้ถักจากชายขึ้นไปนะคะ ถักจากชายขึ้นไป ความกว้างของตัวเสื้อนะคะ ความกว้างนะ อันนี้ 22 นิ้วค่ะ ความกว้าง 22 นิ้ว ความยาว 18 นิ้วค่ะ ความยาว 18 นิ้ว ทีนี้ตรงวิธีถักนะคะ บุภาขึ้นให้ดูหน่อยหนึ่งเนาะ เผื่อน้องๆที่ใครยังถักโครเชต์ไม่เป็นจะได้ถักได้ อันนี้ มันเป็นลายถักที่ง่ายมากค่ะ แต่ว่าเราใช้สีผสมนะ อันนี้เล่นสีไม่เน้นลายเนาะ ไม่เน้นลาย เราถักโซ่รอบตัวก่อนนะคะ ว่าเราจะเอาความกว้างเท่าไหร่นะ ถักเสร็จนะคะ ก็มาวัดรอบเอวดู ว่าจะเอาตัวใหญ่ตัวเล็กของเราอะค่ะ ขึ้นเป็นโซ่ก่อน สมมติว่าเราได้เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ ถักเป็นโซ่เรียบร้อยแล้ว เราก็มาขึ้น ต้นด้วย4โซ่ค่ะ 4โซ่นะ 4โซ่ ปักลงไปที่โซ่ อันนี้ใช้พันหัวเข็ม1ครั้ง นี่นะคะ จะเว้น1โซ่นะคะเว้น1โซ่นะ เว้น1โซ่1โซ่ข้างล่างอะค่ะโซ่ข้างล่างนะ แล้วก็ พอถักได้หลักอะค่ะเว้น1โซ่นี่นะ มันจะเหมือนตัว V ค่ะเหมือนตัว V นะคะ เวลาถักตรงหลักมันเนี่ยค่ะให้ลงคู่นะให้ลงคู่เวลานับรอบตัวค่ะให้ลงคู่แล้วถักโซ่ เผื่อๆไว้ก็ได้ค่ะอย่าเพิ่งเอามาชนกันนะเราจะมาชนทีเดียวตอนที่ ถักหลักได้ก่อน จะได้ไม่ต้องนับเสียเวลาค่ะ ของบุภาจะไม่นับนะ บุภากะเอา ถักอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็คือเว้น1โซ่ค่ะข้างล่างเว้น1โซ่ นี่นะ เป็นรูปตัว V พอถักได้รอบอย่างนี้ค่ะเราก็มาชนกันพอนับคู่แล้วนะมาชนกันแบบนี้นะคะมาชนกันแบบนี้ นี่นะคะชนกันแบบนี้ข้างล่างก็มาผูกชนกันเนี่ยค่ะมาผูกชนกัน คือให้รอบตัวกันนะมาชนกัน วิธีทำบุภาทำแบบนี้นะคะ ทีนี้จะมาให้ดูรอบต่อไป มันจะเป็นการสับหว่างคือ เสื้อตัวนี้ไม่มีอะไรเลยค่ะมันถักสับหว่างกัน เนี่ยค่ะพอมาตรงนี้นะ เราก็มาสับตรงนี้ ขึ้นหลัก เว้น1โซ่ เราจะคะสีหรือเราจะ เล่นสีตรงไหนก็ได้ค่ะเนี่ยค่ะ สับวาง เนี่ยนะ เว้น1โซ่เนี่ยค่ะทำขึ้นไปเรื่อยๆ อันนี้มันจะเป็นเสื้อตรงๆนะเป็นเสื้อตรงๆเนี่ยนะคะ ลายมีแค่นี้เองค่ะแต่อันนี้เล่นสี ถ้าลายไม่ยากค่ะก็เล่นสีสันเล่นสีสันของเสื้อ น้องๆก็ถักได้ อันนี้ คนที่ถักโครเชต์ไม่เป็นจับเข็มเป็นก็ถักได้ค่ะอันนี้นะลายนี้นะ ถักใส่เล่นได้ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็สับหว่างกันแล้วก็มันชนรอบใช่ไหมคะอันนี้คือตัวอย่างนะ ตัวอย่างวิธีทำ ทีนี้เมื่อเราถัก ถ้าเป็นวัยรุ่นเขาจะเอาสั้นกว่านี้นะอันนี้ของบุภา ช่วงเนี้ยค่ะ เนี่ย ช่วงถึงวงแขนเนี่ย ถ้าของสาวๆก็เอาสั้นกว่านี้นะคะอันนี้13นิ้วยาวไปนะ อันนี้เพราะว่าบุภาเนี่ยผู้สูงอายุแล้วเนาะ แต่ว่าก็อยากใช้เสื้อสั้นๆเอวลอยๆแต่ว่าถ้าเป็นสาวๆนะคะก็ ไม่ต้องก็คือเอาสั้นกว่านั้นวงแขนนะคะ วงแขนแล้วแต่ของใครของมันนะของบุภานี่วงแขน7นิ้วค่ะ7นิ้ว ความกว้างของวงแขนนะ7นิ้วทีนี้อันนี้เสื้อจะเป็นคอปาด คอปาดนะคะเวลาใส่มันจะถ่วงลงนิดนึง ถ่วงลงนิดนึงต่อไหล่ แขนก็อยู่ประมาณนี้ค่ะ แขนถ่วงๆ ตัวนี้นะ เสื้อตัวนี้แทบจะไม่มีอะไรเลยนะคะแต่ว่าใส่เนี่ยค่ะ หลายคนอาจจะเอ๊ะหนูถักขึ้นมาได้แล้วตรงตัวแล้วหนู จะทำ แขนได้ยังไง พอถักมาถึงตรงวงแขนใช่ไหมคะเราก็ถักชิ้นหน้านะชิ้นหน้าขึ้นถักกลับไปกลับมาค่ะชิ้นหน้า แล้วก็ถักชิ้นหลังกลับไปกลับมาแล้วก็มาต่อตรงไหล่ค่ะตรงไหล่เราก็มาถักต่อกัน ตรงไหล่นะเราจะใช้เข็มร้อยก็ได้หรือเราจะถักเป็นโซ่กลับไปกลับมาเห็นไหมคะถักกลับไปกลับมาก็ได้ แล้วถึงจะมาต่อแขน นะคะ ถึงจะมาต่อแขน แต่ถ้าสาวๆใช้แขนกุดก็ไม่ต้องต่อ ไม่ต้องต่อค่ะเนี่ยค่ะ เห็นรอยต่อไหมคะ บุภาจะถักเป็นโซ่3โซ่ทีละช่องทีละช่อง เพื่อต่อมันจะได้เป็นแนวสวยหน่อยเนี่ยค่ะ ถักโซ่3โซ่นะคะ กะ ช่วงหลักมันนะคะแล้วก็ต่อออกไป ถ้าเราถักต่อหลักจากตรงนี้เลยมันไม่สวยค่ะมันไม่สวย มันไม่สวยเนาะ นี่นะคะ ก็เลยใช้เป็นถักโซ่ก่อน รอบแรกเราจะขึ้นสีน้ำเงินนี่ใช่ไหมคะตรงโซ่เนี่ยเราก็เอาสีน้ำเงินสีพื้นเนี่ยนะ สีพื้นของมันเนี่ยค่ะเนี่ย3โซ่3โซ่ให้มันเป็นล็อกเป็นล็อก เพื่อที่เราจะกำหนดแขนออกมาค่ะ ถักแขนออกมา นี่นะคะถ้าไม่งั้นมันจะไม่สวย มันจะไม่สวยหรือหลายท่านทำเป็นตัวใหญ่ใช่ไหมคะก็ทำเป็นแขนกระดิ่งได้เลย ทำเป็นแขนกระดิ่งนะอันนี้ก็ถัก ปิดขอบนิดนึงของบุภาจะชอบทำขอบแต่ถ้าเป็นของฝรั่งเขาจะไม่ทำขอบนะไม่ถักขอบ อันนี้ก็ถักตัว X มา2รอบ ถักตัว X มา2รอบ ปิดขอบอันนี้พอดีลงสีชมพู คอก็เลยสีชมพู แต่ชายนี่ ขึ้นผิด ขึ้นสี เหลืองสีเหลืองอ่อนสีครีมอะค่ะก็เลยจะต้องเป็นครีม ถ้าต่อลงมามันก็จะไม่สวยก็เลย ก็ไปอย่างนี้เลย แต่ลองใส่แล้วสวยดีนะคะมันจะเป็นเสื้อแบบเอวลอยๆนะเพราะบุผาสูง เนี่ยค่ะแขนก็อยู่ประมาณเลยข้อประมาณข้อศอกอะ แขนเสื้อจะอยู่ข้อศอก เสื้อวัยรุ่นแบบนี้เขาจะเป็นแขนประมาณข้อศอกแล้วก็ เอวลอยเอวลอยเนาะ เอวลอยเขาอาจจะสั้นประมาณสั้นเยอะค่ะสั้นเยอะแต่ของบุผานี่เอาที่แบบ เราใส่ ไปไหนๆได้เพราะเราสูงอายุเนาะอันนี้ถักใส่เอง ก็เสื้อตกประมาณไซส์ XL XL ก็ไม่ถึงกับ XXL นะ XL ถามว่าตัวนี้ได้ไอเดียมาจากตรงไหน ก็ เวลาไปเห็นเสื้อสีๆอะค่ะ สีๆแล้วบุปผาชอบเสื้อผ้าที่มันเป็นสีๆอะ พอชอบเสื้อผ้าแนวนั้นนะคะ ก็จะหาทำแต่แบบ สีสันอะซื้อใหม่ก็จะเป็นสีๆทั้งนั้นเลย แล้วใหม่ก็เหลืออย่างละนิดละหน่อยเงี้ยค่ะ เสียดาย ก็เลยเอามา เนี่ยก็ไล่สีไปให้มัน สีครีม2ใช่ไหมคะ สี นี้1เพราะสีนี้มันก็คือคะไปได้1อยู่ที่ว่าเราอยากจะใส่ตรงไหนอะค่ะ ไล่ไปเนี่ย ไล่สีไปเนี่ยค่ะ สีครีม สี กรมท่า สีชมพู สีฟ้า อย่างเงี้ยค่ะ เนี่ย พอบทรอบนี้ก็ขึ้นรอบใหม่ สีเดิมอะนะ ไล่สีเดิม อย่างเงี้ยค่ะ คะกันไป จนเราถึงไอ้นี่ได้ อันนี้ สับหว่างแบบนี้มันก็สวยนะคะ พอมองไกลๆอ่ะมันสวยอยู่นะ สวยอยู่ เสื้อตัวนี้ถักแป๊บเดียวก็เสร็จ แป๊บเดียวเสร็จ ประมาณไม่เกิน2วันนะ ไม่เกิน2วัน ได้เสื้อใส่ตัวหนึ่ง คืออันนี้ถามว่า ก็ ชอบถักเนาะ ก็ถักไปเรื่อย <laughs> ถักไปเรื่อย ถักไปเรื่อยเปื่อย แต่ที่บุปผาชอบเป็นเสื้อประมาณคอปาดค่ะ เวลาเราก้ม เวลาเราแบบ ไม่ระวังตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก้มโน่นนี่นั่นมันไม่โป๊นะ มันไม่โป๊ ก็เลยเป็นคอปาดนะคะ แล้วมันก็สวยนะ เวลาใส่ออกมา แล้วมันทำง่ายด้วยเรื่องของเรื่อง มันทำง่าย มันถักง่าย เสื้อคอปาดค่ะ แต่สังเกตว่าเสื้อถักอ่ะ จะคอสี่เหลี่ยม คอแหลม คอปาด อะไรประมาณนี้ อยู่ประมาณนี้ค่ะ เสื้อถักเนาะ เนี่ยค่ะ ถ้าใช้ไหม นุ่มๆก็ได้ ไหมของเด็กอะ ไหมของเด็กก็ได้ เป็นไหมพรมถักแป๊บเดียวได้ อันนี้ก็ไม่ได้ร้อนมาก เพราะมันเป็นตาตานะ เนี่ย มันห่างอยู่นะคะ เป็นตาตา ไม่ได้ร้อนมาก แต่ถามว่ามันจะเย็นเหมือน ไหมซัมเมอร์ไหม ก็ไม่ใช่ มันก็อุ่นอยู่ แต่ว่าก็ไม่ถึงกับร้อนจนเราใส่ไม่ได้ ได้อยู่ค่ะ อันนี้เนาะ ก็เอามาฝากท่านผู้ชมเนี่ยค่ะ ที่ห่างหายไปนานเนี่ย ก็ได้เป็นเสื้อเนี่ยเยอะ <laughs> ได้หลายตัวเลยค่ะ ที่ถักๆนะ ถักเป็นตัวบ้างไม่เป็นตัวบ้างนี่ค่ะ ก็เอามาให้ท่านผู้ชมดู อันนี้เดี๋ยวพอใส่แล้วก็เดี๋ยวมาลงให้เป็นอีกคลิปหนึ่งแล้วกัน ตอนนี้ก็เอาแบบนี้มาฝากท่านผู้ชมดูก่อน ก็ลองทำกันดูเนาะ กับไหมที่เรามีค่ะ ที่ไหมเหลือๆคนที่ชอบถักอ่ะ จะมีเศษไหมอยู่เยอะ ก็ลองทำกันดูค่ะ หลากหลายแบบหลากหลายวิธีค่ะ ฝากไว้อีกคลิปหนึ่งค่ะ ขอให้มีความสุขทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ